โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เพิ่งเปิดตัวซิงเกิลที่ ยี่สิบ ไปนะคะ มาซากะโนะ Confession ตอนนี้มี เอ็ม วี แล้วสามารถดูได้ทาง YouTube นะคะ แล้วก็เพลงยังลงทุก online streaming แล้วค่ะ ยังสามารถฟังได้ทุกวี่ทุกวันเลย
ใช่ ตอนนี้ก็แบบว่าแสนวิวแล้ว เพราะว่า เอ็ม วี ดีมากเลยอ่ะ
ใช่ ขอบคุณนะคะ
ฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะคะ แล้วในซิงเกิลที่ ยี่สิบ ก็จะมีเพลงรองอย่างไซโคกาโยแล้วก็
โดชิเตโมคิมิกาสุกิดาด้วยค่ะ
แล้วพวกเราก็ยังแบบว่ามีงานให้ติดตามเรื่อยๆเลยนะคะ อย่างอาทิตย์หน้ามีอะไรบ้างคะ
ค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ วันเสาร์อาทิตย์ก็คือ สิบห้า สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ จะมี Trainee Stage ทั้งหมด สี่ รอบค่ะ โดยที่มีเป็น Birthday Stage ด้วยของสาวน้อยเองนะคะ แล้วก็ของพี่จิวและของเกียวย่าค่ะ ซึ่งพิเศษไปกว่านั้นเป็นครั้งแรกด้วย เป็น week แรกที่น้องๆรุ่น หก จะมาขึ้น Trainee Stage ด้วยกันค่ะ
กดบัตรกันยังคะเนี่ย
โอ๊ยเปิดให้
โอเคอ๋อ
จองบัตรได้แล้ว เพิ่งเปิดไปเลยตอนเที่ยงวันนี้นะคะทุกคน อ่ะไหนขอเสียงคนกดแล้วอีกทีหน่อยค่ะ ไหนใครยังไม่ส่งเสียงกดเข้า I am เดี๋ยวนี้เลยนะคะ ทุกคนสามารถจับจองที่นั่งกันได้แล้วนะคะ ก่อนที่จะหมดรีบไปจองแล้วก็มาดูน้องๆรุ่นหกเอ้ยขอให้ลูกศรอ้อนพี่ๆหน่อยว่า เฮ้ยมาดูมาดู Trainee Stage หน่อยได้ไหม
ถ้าใครไม่กด ลูกศร จะลิงแล้วนะ คือหนูจำหน้าทุกคนได้แล้วตรงนี้ ใช่หนูต้องเห็นหน้าทุกคนที่ Trainee Stage ใช่ อย่าลืมมาดูกันนะแบบครั้งแรกของหนูเลยแบบอยากให้ทุกคนมาดูกันมากๆ ใช่ อย่าลืมไปกดกันนะคะ
ฝากด้วยค่ะทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมไป pre-order กันเย็นวันนี้นะคะ หกโมงที่แอปดีๆ ไม่มีไม่ได้แล้ว แอป I am โฟร์ตี้เอท ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่วานแล้วก็
พี่อาร์มมากมากนะ
พี่อาร์มด้วยนะคะ ที่แบบว่ามาช่วยแนะนำการเล่นให้กับพวกเราวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆ ไม่ลืมเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวน้องๆก็ไปพักผ่อนนะครับ ก่อนน้องๆไปพักผ่อนขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ทีมเรา ครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากลองเล่น เดี๋ยวเรามี
ด้านนู้นได้เลยใช่ครับผม
ด้านโน้นอยู่สามารถลองเล่นได้นะครับผมโอเค อ่ะขอทางให้น้องๆหน่อยถ่ายรูปนะถ่ายรูปหน่อยนะโอเค
Photo time โอ้เต็ม เขาเยอะกว่า
<laughs>
ขอกล้องหลังด้วยครับ
ดื่ม อะไรอ่ะอะไรกัน อะไร
เพลงไงโอ้พี่
ยิ้มสวยเลยนะพี่ แล้วยาสีฟันยี่ห้ออะไรพี่ ขอให้ถึงกราฟให้ถึงกราฟ จบ
สองสาม เอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะ
เอาเยอะ
น่ารักอ่ะ
มันจะผิดผีนะพี่ มันจะมองหน้ากันไม่ติด
ชุดเซ็ม เป็นหุ่นนะ
กล้องหลังด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้ด้วยครับ
มันเป็นไก่
เดี๋ยวกล้องหลังด้วยครับ น้องน้องครับน้องครับ
กล้องนี้
กล้องนี้ด้วยนะกล้องนี้นะ
กล้องไหน กล้องลูกหมูปลอดไปครับ แต่เลยแต่
ไม่ประเด็นคือขนาดเท่าไหร่ ขนาดเท่ากัน ขนาด มาตรฐาน
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณครับ